สวัสดีมิตรรักแฟนจูจิสึไคเซ็นทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็มาอัปเดตกิจกรรมใหม่ละกันของทางเกมนะเอาจริงเนี่ยมันเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าเมื่อวานเราอัปเดตไปทางด้านของเกมยายบะไปแล้ววันนี้ก็เลยมาอัปเดตเกมจูจิสึบ้างนะอ่ะแล้วก็มีคนขอมาเป็นอยากดูท้าดวลของนี่เนาะอ่ะเมื่อวานมันสู้กันจบแล้วอ่ะแล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาดูย้อนหลังกันว่าจะเป็นยังไงนะซึ่งเนี่ยแหละอันดับก็ได้ที่1นะเพราะว่าในโซนปัจจุบันเนี่ยที่ผมอยู่ตอนเนี้ยก็คือผมพลังเยอะสุดแล้วอย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนๆก็เลยแบบที่1สบายหน่อยไม่เหมือนกับรอบ กรุ๊ปตอนที่แล้วเอาจริงกรุ๊ปต้องบอกว่า2กรุ๊ปที่ผ่านมาต้องอันเนี้ยน่าเป็นกรุ๊ปที่3ที่มัน รวมนะ อีกไอ2กรุ๊ปที่ผ่านมาผมเจอคนที่เก่งกว่าผมอ่ะ1คน ทั้ง2กรุ๊ปเลยก็คือคนเดียวกันเลยทัด58อ่ะคือเก่งกว่าผมเลยผมก็เลยแบบได้ที่1บ้างที่2บ้าง3บ้างอะไรเงี้ยอ่ะแต่ว่ารอบเนี้ยคือเดี๋ยวเราน่าจะได้ที่1กันยาวๆเลยเพราะว่ารวมกรุ๊ปทีนึงเนี่ยมันอยู่แบบเกือบเดือนอ่ะรวมกรุ๊ปทีนึงเนี่ยมันอยู่เกือบเดือนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมน่าจะได้แบบที่1เก็บแต้มกิจกรรมเนี่ยชิวๆเลยประมาณเกือบเดือนนึงประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าค่อยดูกันอีกทีนึงว่าจะเจอกรุ๊ปโหดหรือว่ากรุ๊ปอะไรประมาณเนี้ยผมเห็นบางคนอ่ะเขาไปเจอกรุ๊ปที่แบบว่า สุลต่านของเกมอ่ะต้องบอกสุลต่านของเกมเลยพลังประมาณแบบ22-23ล้านอ่ะก็คือตัวละครคือตันทุกตัว awake 5มั้งน่าจะ awake 4 awake 5แทบทุกตัวละครเลยตัว limited เนี่ย awake 4 awake 5ทุกตัวละครเลยส่วนตัวละครธรรมดาเนี่ยก็ awake 3 4อะไรประมาณเนี้ยแล้วแต่นะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาอัปเดตกิจกรรมก่อนอันแรกเลยเป็นทางด้านของวิซัมมอนก็เป็นกิจกรรม loop อันเดิมนั่นแหละนะก็แต่ว่าอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าของรางวัลอ่ะบางทีมันจะไม่เหมือนเดิมของรางวัลไออันที่อันบนเนี่ยมันเหมือนเดิมแต่ว่ากรอบเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมมันแล้วแต่รอบแล้วกันนะอ่ะรอบนี้เป็น Curse Seal อันนี้ซึ่งบางรอบเนี่ยเหมือนมันจะมีอยู่3กรอบนะที่วนๆมาเป็น อันนี้Celestial King แล้วก็เป็น Curse Soul นี้แล้วก็น่าจะเป็นPast Shadow อันนี้มั้งน่าจะเป็น3อันนี้แหละประมาณเนี้ยวนวนกิจกรรมประมาณเนี้ยซึ่งกรอบอันเนี้ยมันไม่ได้อยู่ถาวรมันอยู่แค่เดือนหนึ่งอ่ะกรอบเนี่ยอยู่แค่เดือนหนึ่งเพิ่มเอฟเฟกต์เนี่ยอยู่แค่เดือนหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็วนมาเรื่อยเลยนะอันนี้คือไม่ต้องรีบก็ได้แต่ว่าใครที่อยากเอากรอบเนี่ยแบบเอาเท่ๆหรือว่าสะสมอะไรพวกเนี้ยก็ แนะนำนะก็คือสุ่มอันเนี้ย วันละ20ครั้งอ่ะแทบทุกวันเลยก็คือเสียวันละ 5,400 กว่าเพชรอ่ะแทบทุกวันไปคำนวณกันเอง 5,400 กว่าเพชรเนี่ยแทบทุกวันวันละ20ครั้งแล้วก็มาเติมแพ็คอันนี้600บาทอันเนี้ยจะอยู่7อันเนี้ยจะได้7วันก็คือเนี่ยจะได้ประมาณ77เม็ดอะไรประมาณเนี้ยอ่ะอันเนี้ยได้เมื่อกี้ได้77เม็ดรวมกับฟรี7วันก็ประมาณ84เม็ด84เม็ดแล้วก็คุณก็มาบวกกันนี่เอาว่ามันเท่าไหร่ถึงจะครบ200ครั้งถึงจะขึ้น top ได้ประมาณเนี้ยก็ไปคำนวณกันเองแล้วกันอ่ะแล้วก็กิจกรรมที่อัพมาใหม่นะเมื่อวานจะเป็นกิจกรรมนี้ หัวข้อเต็มเนี่ยก็คือ Spring X อ่านว่าอะไรวะ XQ Knock หรืออะไรทุกอย่างเนี่ยประมาณเนี้ยอ่ะแต่ว่าในกิจกรรมเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ5กิจกรรมด้วยกันนะที่มันอัปเดตมาซึ่งมีแบบมินิเกมนิดหน่อยมาด้วย <laughs> ซึ่ง ไอ้มินิเกมเนี่ยคือแบบโคตรเหี้ยเลย <laughs> คือแบบอันเนี้ยถามว่ามันสนุกไหมผมว่ามันสนุกดีแต่ว่า มันจะมี2 phase มันจะมี2 phase นี้เดี๋ยวมาเล่นให้ดูอ่ะเดี๋ยวไปดูอันอื่นก่อนอันนี้ก่อนอ่ะเป็นอันนี้สปริงโกนี่คือเป็น quest เป็น quest นั่นแหละเป็น quest สะสมอยู่ได้7วันใช่ไหม3 4 5 6 7อ่ะเป็น quest 7วันถ้าเราทำครบเนี่ยหมดเนี่ยปุ๊บเราจะได้ของรางวัลตามข้างล่างนะก็5ตั๋วแล้วก็อันนี้50 shard แล้วก็อันนี้อาวุธแดงอันนี้เป็น2แล้วก็เพชรอีก 2,000 นะซึ่ง quest มันก็จาก quest วันแรกเนี่ยไม่ได้ยากเลย quest วันแรกนี่ก็คือการสุ่ม summon เนี่ย100ครั้งอ่ะซึ่ง100ครั้งเนี่ยมันอยู่ได้7วันก็ถือว่าแทบจะเป็นวันละ10ครั้งอ่ะวันละ10 15ครั้งก็ครบแล้วนี่คือง่ายๆชิวๆแล้วก็มันก็มีของรางวัลตามด่านอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหม มีเพชรมีของแจกบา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 เนี่ยแล้วก็เป็นอันนี้ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวมันไว้ co กับอีกกิจกรรมหนึ่งได้อ่ะส่วน quest วันที่2เนี่ยก็จะมีแบบ quest รายวันอะไรพวกเนี้ยเนี่ยต่างๆนะเนี่ยวันเนี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะก็ถือว่าทำให้ครบไปแล้วก็ quest ที่3ที่4ก็อะไรเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงอ่ะแล้วก็อันนี้ เป็น Spring Wish อันนี้อันเนี้ย1วันเนี่ยน่าจะรับได้2ครั้ง1วันเนี่ยน่าจะรับได้ก็คือมีให้เลือกก็คือเพชรมี random shard 5อันมีตั๋ว1ตั๋วแล้วก็มี break stone 200อันอ่ะซึ่งถ้าใครไม่ได้เติมเนี่ยมันสามารถเลือกได้แค่4ชิ้นเนี่ย2ใน4แต่ว่าถ้าใครเติมกี่บาทก็ได้นะ39บาทก็ได้อ่ะต่อวันเนี่ยมันจะได้เป็น Easter egg อันนี้ก็คือไว้เพิ่มค่าสนิท100แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีกับ HP ประมาณนี้ของตัวละครอ่ะนี่คือถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะ39บาทก็ได้ละอ่ะแล้วก็นี่เป็นการตีบอสอ่ะตีบอสชิวๆตีธรรมดาตีแล้วก็ได้กล่องนะนี่ ตีแล้วก็ได้กล่องมันเนี่ย กล่องก็จะมีโอกาสได้พวกเนี้ยเนี่ย มีโอกาสได้เพชรได้ตั๋วได้เพชรหมื่นได้เพชร20,000ได้ตั๋วได้เพชรธรรมดาได้ curse seal สีทองแล้วก็เป็นอันนี้เศษซึ่งอันเนี้ยผมยังไม่เคยได้เลยเศษเนี่ยค่อนข้างยากมากเอาจริงมันยากมาก <laughs> วันหนึ่งผมตีได้ประมาณ10-20กล่องไอ้20-30กล่องอ่ะแต่ว่าก็เปิดไม่เคยได้นะเกลืออ่ะ ถัดไป ถัดไปสุดท้ายแล้วเป็นอันนี้อันเนี้ยก็ต้องใช้เนี่ย100อันต่อการเปิด1อันอันเนี้ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยถ้าใครเป็นสายฟรีเนี่ยคุณก็ทำ quest ได้ครบเนี่ยคุณก็จะได้อันเนี้ยมาเปิดอ่ะ100อันต่อการเปิด1อันต่อการเปิด1ครั้งอ่ะ100ต่อการเปิด1ครั้งซึ่งมันมีทั้งหมดเนี่ยประมาณ5หน้ามั้งอ่ะอันนี้หน้าที่1อันนี้หน้าที่2อันนี้หน้าที่3หน้าที่4นี่มีแค่4หน้าอ่ะหน้าที่4อันสุดท้ายก็จะมีอันเนี้ยอันนี้คือ rare สุดแล้วน่าจะดีสุดแล้วอันเนี้ยถ้าเติมเนี่ยมูลค่าก็ถ้าแบบเต็ม limit เลยนะก็น่าจะสัก 3,000 กว่าบาทนะ แต่ว่าอันนี้คือถ้าเราเปิดถึงนะเราก็ได้ฟรีประมาณเนี้ยอ่ะแล้วก็มีเป็น pass อ่ะ Battle Pass อันนี้จะเป็นที่ผมเติมเนี่ยผมเอานี้เอาจริงตอนแรกเนี่ยในกิจกรรมใหม่7วันเนี่ยผมกะจะไม่เติมแต่ว่าผมมาเห็นอันนี้ปุ๊บมันเป็นกรอบโปรไฟล์แล้วก็เป็นถาวรซึ่งมันก็น่าจะค่อนข้าง limited ผมก็เลยเติมไปนี้แล้วก็ได้ของรางวัลอื่นๆด้วยนี่ประมาณนี้ก็ถือว่าอ่ะเติมไปกิจกรรมนี้800บาทอันอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรมั้งก็น่าจะมีแค่เติมรายวันเพื่อเอาไอ้ไข่ Easter egg อันนี้ประมาณวันละ39บาทที่เหลือก็ไม่มีอะไรละอ่ะแล้วอันนี้ก็เป็นกิจกรรม login อ่ะ login ก็จะได้ของประมาณนี้ อันนี้เพชรอ๋อนี่สุ่ม โอ้ขั้นต่ำ1,200นะสูงสุดได้2,800ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเพชรฟรีอ่ะแล้วก็เป็นอันนี้เป็นแพ็คเติมใครที่อยากเติมนะก็จัดได้เลยนะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมอันนี้อย่างที่ผมบอกกิจกรรมจัมนะซึ่งอันเนี้ยมันจะมีของรายวันให้อยู่เนี่ยเล่น3วันไอเล่น3ครั้งต่อวันคุณก็จะได้ของเนี่ยประมาณเนี้ยเพชร150แล้วก็ของอื่นแล้วก็อันข้างล่างถ้าเรากระโดดไปจนถึงแบบ จนถึงเกณฑ์ถึงแต้มมันเนี่ยมันจะมีแต้มให้อยู่แล้วอ่ะเราก็จะได้ของรางวัลประมาณนี้ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้คือผมเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งของวันนี้เหลืออีก2ครั้งมาเอาจริงมันสามารถเล่นได้วันละกี่ครั้งก็ได้มันสามารถใช้เพชรซื้อได้รอบละ20เพชรมาเดี๋ยวเรามาดูกัน มา challenge เวลาเล่นปุ๊บก็กดค้างตรงไหนก็ได้นะมันจะอันนี้ให้ถ้าเป็นด่านแรกๆอ่ะมันจะมีเส้นบอกให้ว่าเรากดค้างเท่าไหร่มันถึงจะกระโดดไปเท่าไหร่นะดูก่อนอันนี้ครั้งแรกปุ๊บนี่ โดดไปปุ๊บ จริงถ้าอยู่ข้างหน้าเงี้ยโดดยากมากเนี่ยอันนี้จะเห็นชัดหน่อยไหมเส้นนี่เราก็จะแค่โดดตามเส้นเฉยกดค้างไว้ถ้าเส้นมันถึงที่แล้วก็กดปล่อยนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้เรื่อยๆชิวๆแต่พอไปด่านหลังๆอ่ะมันจะไม่มีเส้นให้ดูนะมันจะต้องแบบกะเอาเอง คือนั้นอ่ะค่อนข้างยากมาก ค่อนข้างปวดหัว อันเนี้ยผมว่าตั้งแต่เริ่มนี้มันน่าจะไม่มีเส้นละ นี่ไง จมน้ำไปหน่อยนึงอ่ะเรามา again อีกครั้งหนึ่ง ต้องเริ่มใหม่นะนี่ต้องเริ่มใหม่ นี่ โหแล้วคิดดูอ่ะมันไอ้นี่มากเลยนะถ้าใครแบบอยากเป๊ะคุณก็กดเวลาเอาเองแล้วกันเอาจริงกดเวลามันก็ไม่ทันหรอกเนาะเราต้องกะคำนวณเอาเองอะ นับในใจนับในใจแล้วกัน นับในใจเอาว่ากี่วิ จมน้ำอย่างเงี้ยโอ้ new score ไม่ถึงสักที เนี่ยซื้อได้ครั้งละ20เพชรเดี๋ยวดูก่อน อย่างเนี้ยเรากดเล่น3ครั้งฟรีของมันเนี่ยเราจะได้150เพชรอ่ะถือว่าเรามีทุนละ150เพชรมาเล่นต่อได้นั่นเองนะมาเมื่อกี้เราได้สูงสุด350นะเราต้องได้500โอ้โหไอ้ที่ถ้าสูงสุดนี่คือ5,000ไอ้ไหนมันจะเล่นไปถึงวะถามจริง ใครมันจะเล่นถึงเนี่ย 5,000 แต้มเนี่ยยากมาก ขนาดเราผมยังเล่นไม่ถึง500เลยอ่ะ <laughs> มันยากเกินไปถ้ามีเส้นอย่างเงี้ยให้ดูตลอดเนี่ยก็ยังพอว่านะ แค่นี้ก็ปวดหัวแล้วอ่ะดิ เนี่ยไม่มีเส้นก็ไม่ต้องพูดถึงอ่ะเนี่ยโอ้โหแม่งไกลมาก เฮ้ยไกลโอ้นึกว่าจะไกลเกิน เฮ้ยอันนี้ไกลสุดเลยเนี่ย เฮ้ยโอเค540 540ได้กล่องได้3กล่องโอเค โอ้โหเนี่ยอะคิดสภาพดูเมื่อกี้เล่นได้แค่500ได้แค่1ใน10นะ <laughs> ผมเล่นได้แค่1ใน10ของด่านอะแล้วคือแบบโอ้โหกว่าจะเล่นได้ถึง5,000นี่ยากมากซึ่งมันไม่ได้ stack คะแนนนะมันนับคะแนนใหม่ <laughs> เนี่ยถ้าเรากดซื้อใหม่เนี่ยมันก็นับคะแนนใหม่ไม่โคตรยากเลยไหนเรามา test ดวงกันก่อน5กล่องอะ โอเค เกลือไม่ได้อะไรเลย เกลือเกลือทั้งนั้น อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของอันนี้การ edit showdown นะ คลิก ไม่ใช่ edit เอ้ยไม่ edit showdown ป่าวะ ไม่ใช่ แค่ edit อย่างเดียว มา เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาเป็นแชมป์ของแต่ละด่านไหม เอาเป็นแชมป์สี่คนของแต่ละด่านก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูอันสุดท้ายแล้วกันนะ มา เพราะว่ามาถึงรอบสุดท้ายก็ได้เนี่ย ก็ค่อนข้างเก่งกันพอสมควรแหละ มา ดูคู่นี้ คู่นี้ใครชนะวะ ฝั่งซ้าย เอ๊ะ อ๋อ นี่เป็นของผมนี่หว่า ผมชนะนี่หว่า ลืมดูชื่อ โอเค ตีไปก่อน ตอนเอามาลงอันเนี้ย ทีมผมน่าจะประมาณ ผมจำไม่ได้ว่าพลัง 9 ล้านหรือ 10 ล้านนะ ประมาณ 9 ถึง 10 ล้านได้นะ นี่คือพลังของผมนะ อันนี้คุรุสุน่าจะแค่ 3 ดาวอยู่นะ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้คุรุสุแค่ 3 ดาวอยู่ แต่ว่าปัจจุบันคุรุสุ 4 ดาวแล้วนะ ตอนนี้พลังผมอยู่ที่ประมาณ 11 ล้าน ก็ถือว่าขึ้นมาระดับหนึ่งแหละ แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่า โทจิ awake 1หรือยังนะ ของอันเนี้ย มาตีไปก่อน ตีไป เอาจริงคนนี้เขาวางตำแหน่งไอ้นี่นะ เอาโทจิมาไว้หน้าเนี่ยค่อนข้างแย่อยู่ มา อันนี้เราชนะไปแล้วก็มาอันนี้ โอเค อันนี้ใครชนะ คนขวาชนะ โอเค ทีมขวาชนะ มา เนี่ย อันนี้เอาจริงอ่ะ ผมว่าเอาเกโทยืนหน้าได้ เกโทยืนหน้าสลับกับยูตะได้นะ ใครที่เล่นอยู่อ่ะ ผมว่ายูตะมันไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะ เอายูตะยืนกลางดีกว่า น่าจะดีกว่า เกโทอย่างน้อยมันมีตายเกิดให้ตัวเองอ่ะ โอเค ตีไป หลังๆ meta ทีมคล้ายๆกันนะ อยู่โหว่ายูตะแต่ละคนแม่งยิงแบบแรงพอสมควรนะเนี่ย ฝั่งซ้ายก็ยิง 5 ล้าน ฝั่งขวาไม่แน่ใจว่ายูตะยิงเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ไม่ได้ดู แต่ก็แรงอยู่แหละ อย่างต่ำก็น่าจะ 5 ล้านแหละ ตัวละครมันยิงเป็นแทบจะเป็น true damage เนาะ ถ้าจะไม่ผิด โอเค ตีมา ตีไป โอเค ตีไป แล้วก็ปั๊บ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  ตายไหมไม่ตาย เอาเบิร์นอีกทีนึง โอเค ตาย อ่ะ เดี๋ยวดู damage ก่อน เนี่ย 13 ล้านนะ อีกฝั่งหนึ่งก็ 8 ล้าน แค่ ulti ทีเดียวก็ 5 ล้านแล้วอะแม่งแรงมาก โอเค มาเรามาดูคู่หนึ่ง อีก 2 คู่ มีอีก 2 คู่ โอเค อันนี้ อ้าว อันนี้ใครชนะวะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าใครชนะนะ ลืม มา แต่ฝั่งขวาซูคุนะ 5 ดาวมั้ง ถ้าดูไม่ผิดเมื่อกี้ 5 ดาว ฝั่งขวานี่ 5 ดาวแทบหมดเลย มีอาจารย์โกโจ 3 ดาวตัวเดียว มา แล้วก็ยิงเข้าไป ปาเขาให้ มาไอ้ฝั่งซ้ายก็มีอาจารย์นี่หว่าโอ้1.9 ล้านนะแรงอยู่นะซูคุนะ5ดาว ส่วนตัวผมซูคุนะยังแค่4ดาวแดงอยู่เลยเขา5ดาวแดงเอ้ยเขา5ดาวลุงไปแล้วอะ คนที่เขาชอบเขาก็ปั้นกันสุดนะ ส่วนตัวผมยังไม่ได้ปั้นเลยแค่4ดาวอยู่เลยสามารถทำได้1ดาวลุงแหละแต่ว่าทรัพยากรไม่พอนะเดี๋ยวต้องทำตัวที่มีอยู่ก่อน เพราะต่อให้ทำซูคุนะ1ดาวลุงมามันก็เอาลงทีมหลักไม่ได้อยู่ดีไม่ได้เก่ง ขั้นต่ำๆอะ meta ที่ผมอยู่ตอนเนี้ยมันควรจะ4-5ดาวลุงนะถึงจะเก่ง ถ้าจะเอาแบบว่าเอาลงกิจกรรมเอาลงอะไรพวกเนี้ยถ้าดาวน้อยกว่านั้นมันก็ไม่ได้เก่งอ่ะอ่ะอันนี้มา อันนี้ซูคุนะ10ล้านนะโอ้ MVP ไปเลยนะ10ล้านนะโกโจ9.9 ล้าน เฮ้ยอันนี้ซูคุนะเดือดอยู่ มาเอ๊ะอ๋อเขาเปลี่ยน เหมือนจะเปลี่ยนชื่อไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนชื่อหรือเปล่านะแต่ว่าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เปลี่ยนกรอบเนาะถึงว่าแต่มันไม่คุ้นเอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สิเมื่อกี้มันคือคนนี้นี่ใช่ไหม อ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้มันถึงดูสลับคู่กัน อ้าวมันดูสลับคู่กันเฉยเลย เดี๋ยวผมขอดูนี้หน่อย อันนี้ดูไม่ได้ด้วย เดี๋ยวนะชินเจสเกล อันนี้ดูไม่ได้ โอเคช่างมันดูไม่ได้ก็ดูไม่ได้นะมันอะไรของมันวะ มาเดี๋ยวเรามาดูคู่ชิงกันดีกว่าเริ่มจากทางขวาก่อนแล้วกันทางขวาก่อน เดี๋ยวของผมมาทีหลังไป อันนี้ โอเคซูคุนะ5ดาวกับอีกคนนึง ใกล้เคียงกันอยู่อะมายิงไป เนี่ยส่วนมากเขาเอาอาจารย์โกโจมายืนหน้าอะไรกันนะ หรือว่าอันนี้เขาอาจจะเป็นทีม meta ของพวกเขาอาจจะทำอย่างนี้นะแต่ว่าของผมไม่ใช่ <laughs> ของผมไม่ได้จัดแบบเนี้ย ของผมคิดว่าแบบโกโจอาจารย์อ่ะ มันยืนหน้าไม่ค่อยได้มันต้องยืนกลางอ่ะถึงจะดียืนหลังได้ยืนกลางได้แต่ว่ายืนหน้าไม่ค่อย work เท่าไหร่เอาเกตโทยืนหน้าเลยดีสุดแล้วแล้วก็ใส่ของให้มันถึกกว่าเนี่ยถึกๆหน่อย เกยิงไปก่อนตีเข้ามาอีกทีนึง แล้วก็ตีเข้าไปอีก โอเคมา เอ๊ะทีมนี้ใครชนะนะซ้ายหรือขวาชนะ โอ้แต่ว่าฝั่งซ้ายเขาฮิวรัวๆเลยฝั่งซ้ายเหมือนจะเป็นทีมสมดุลฝั่งขวาเป็นทีมแบบเน้น damage อย่างเดียวเลย ไม่มี sup ไม่มีอะไรเลยมีแต่ damage กับเอฟเฟกต์ควบคุม control อะไรล้วนๆ ฝั่งซ้ายเนี่ยยังมี heal 2ตัวนะแล้วก็มีตัวฮานามิทำ dot ได้ โอเค เอาจริงฝั่งขวาเก่งแต่ว่าฝั่งซ้ายทีมมันสมดุลกว่านะ เนี่ย ฝั่งขวาตัวละครดาวเยอะแล้วก็แบบเก่งนะแต่ว่าฝั่งซ้ายเขาทีมค่อนข้างสมดุลกว่าก็เลยแพ้ฝั่งซ้ายไปนะอ่ะ โกโจ16ล้านเนี่ยโชโกะฮิล3ล้าน นี่อีก800,000มีการตายเพื่อนได้อีกนะเนี่ย16ล้านฝั่งนี้11ล้าน เสียตรงที่ว่าฝั่งขวามันไม่มี support นะมีแต่ damage ล้วนๆนะก็เลยแบบ แพ้ตัวเองอ่ะพ่ายแพ้ตัวเองไปอ่ะมาเดี๋ยวผมมาเจอกับอันดับ2ของเซิร์ฟผม คนขวาเนี่ยคืออันดับ2ของเซิร์ฟผม ตอนนี้เป็นหัวกิวด้วยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ หัวกิวคนก่อนเลิกไปแล้ว คนนี้ได้เป็นหัวกิวต่อ อ่ะตีไปก่อน ตีมา เนี่ยเห็นไหมทีมผมเนี่ยจะจัดเป็นแบบนี้นะ ต่อให้ผมเล่นยูตะ ผมก็ไม่ได้เอายูตะไว้หน้านะ ส่วนมากผมจะเอายูตะไว้กลางมากกว่า โอเคตีไปก่อน อันนี้ฝั่งเราตีไปก่อน ป๊าบเข้าให้ มาคุรุสุกลางโล่เข้าไป แล้วก็โกโจยิงเข้าไป โอ่งหายเลย เกโท ไม่ใช่เกโทอะไรนะ โทจิอ่ะปาดตาย1ปาดตาย2อันนี้น่าจะตาย4เลยนะ ปาดตาย3ปาดตาย โอ้โห ไม่ตายด้วย ถึกจัด โอเค แต่ว่าเมื่อกี้มันเลือดแทบเต็มหลอดเลยนะ โชโกะมันเลยแบบไม่ได้การันตีคีอ่ะโกโจ31ล้าน โทจิ14ล้านนะ อาจารย์โกโจ4ล้าน9แล้วก็เกโท9แสนกว่าอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็เลยแบบ เพียบพล้ำไปนะ เพราะว่าโดน damage ค่อนข้างหนักหน่วง มา เดี๋ยวเป็นคู่ชิงสำหรับอันนี้กัน ทีมสมดุลเจอทีมสมดุล เอาจริงทีมเขามีตัว heal นะ ทีมเขามีตัว heal มีล้างซีซีอะไรพวกนี้ แต่ว่าทีมผมเนี่ย ก็มี heal ได้นิดหน่อยนะ แล้วก็มีสร้างโล่ ต้องบอกว่าผมเอาสร้างโล่มาแทนการ heal แล้วกัน สร้างโล่ก็ถือว่าคล้ายๆเป็น heal นั่นแหละ อย่างน้อยเรามีโล่นะ เราก็ถือขึ้นหน่อย เสียดายคุรุสุมันไม่ได้มี heal แบบเหมือนตัวปกตินะ แล้วฝั่งขวาตัวอะไรตายไปตัวหนึ่งวะน่ะ โอเคตาย มา โป่งเข้าไปตายไปอีก โอ้น่าจะตายหมดเลยไหมเอ๊ะอันนี้มันไวกว่าหัวคิวผมอีกฮะ damage 27ล้าน10ล้าน5ล้าน7แล้วก็1ล้านนะ อีกฝั่งหนึ่งแบบ ร่วงไปอย่างไว โอเค อ่ะ ประมาณนี้สำหรับทางด้านของแชมป์ Edit นะ เอาจริงเนี่ย อย่างที่บอกไปว่ารวมเซิร์ฟรอบเนี่ยมันไม่ได้มีตึงขนาดนั้นนะ ถ้าอย่างรวมเซิร์ฟรอบที่แล้วอ่ะ รวมเซิร์ฟรอบที่แล้วอ่ะ มี V11 เนี่ย ประมาณ3คนรวมผมด้วย มี V11 อีก2คน ซึ่ง2คนนั้นอ่ะ มันมีทัช58ก็มีอีกคนนึงชื่อมันอ่านว่าอะไรไม่รู้อ่ะ ซึ่ง2คนนั้นอ่ะ V11 ทัช58อ่ะ V ไอ2คนนั้นอ่ะ V11 ก่อนผมแบบค่อนข้างนานพอสมควร ผมเพิ่งจะ V11 ไม่นานนี้เองนะอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันข้ามเซิร์ฟว่าเจอ top เซิร์ฟไหนบ้างนะอ่ะ คนนี้พลัง5ล้าน6นะ คนนี้พลัง4ล้าน9คนนี้พลัง3ล้าน3อ่ะ คนนี้4ล้าน4เฮ้ยแต่ว่ามันไม่ใช่ทีมจริงนะอันเนี้ย เขามีทีม2ด้วยนะ แต่ว่ามันเอามันนับแค่ทีมแรกทีมเดียว อ่ะ อันนี้พลัง7ล้าน1อย่างผมเนี่ยพลังแค่8ล้าน4นะ เพราะว่าผมเอามาเฉลี่ยทีม2ด้วย แล้วก็ทีม3ด้วย เพราะว่าปัจจุบันผมต้องใช้3ทีม แล้วก็ อันนี้3ล้านกว่า เอาจริงมันก็ดูพลังจริงไม่ได้หรอกอ่ะ4ล้านกว่าเนี่ยอ่ะ แล้วมีคนนี้อ่ะเซิร์ฟใครเจอบ้างสามารถเม้นได้นะ เซิร์ฟใครมาเจอผมบ้างเนี่ยสามารถเม้นได้ มา5ล้าน9 5ล้านกว่า เฮ้ยมันกี่เซิร์ฟวะเนี่ยทำไมมันเยอะจังเลย Void Ice Overlord Void โอเค ประมาณนี้แล้วก็มีที่อัพเพิ่มมานะเดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้ คุรุสุ4ดาวแล้วแล้วก็โทจิ awake 1เนาะตัวอื่นก็เนี่ยประมาณนี้แล้วก็ เดี๋ยวยูตะใกล้ละยูตะขาดอีกตัวหนึ่งสามารถ awake 2ได้เดี๋ยวถ้า awake 2แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำการรีวิวนะแล้วก็เกโทเดี๋ยวค่อยทำการรีวิวอีกทีนึงแล้วก็สุคุนะเนี่ยสามารถอัพได้1ดาวลุงนะแต่ว่าเนี่ยยังไม่ได้ทำแล้วก็ตัวอื่นยังไม่ได้มีอะไรมากนะที่อัพมาอีกอันนึงน่าจะเป็น หน้ากากนะนี่อันนี้ ไอเนี่ยโจโรกุโมะอันนี้เหลือ reroll อีกแค่ครั้งเดียวนะก็ตันละเป็นอันที่2ที่เราจะตันได้อ่ะก็ ใช้อีก2เม็ดตอนนี้ผมที่มีตันอยู่นะมี อันนี้อิบารากิอันนี้อิบารากินี้ reroll ตันแล้วเหลืออัพดาวเนี่ยไออันเนี้ยมาค่อนข้างน้อยมากนะอิบารากิเนี่ยหน้ากากเนี่ยมาน้อยมากหิน reroll ยังมาเยอะกว่าอีกอ่ะแล้วก็อันนี้รีไฟนี่ค่อนข้างขาดอีกเยอะเดี๋ยวต้องบอกว่า Ascension ต้องบอกว่าอัพดาวให้เต็มก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมารีไฟทีหลังนะแล้วก็หน้ากากอื่นเหมือนกันนะที่ผมเลือกใช้นะก็จะมี6อันละกันอ่ะ1เป็นอันนี้ซาชิกิ2เป็นยูกิโอนะ3เป็นโจโรกุโมะ4เป็นทางด้านของทามาโมโนะ มาเอะมาอิอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็5เป็นอิบารากิแล้วก็6เป็นชูเทนอ่ะเป็น6อันนี้ที่ผมเลือกใช้นะแต่ว่าตอนนี้ทำได้แค่2อันอยู่แล้วก็ดาวเนี่ยแทบยังไม่ได้อัพเลยนะดาว เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยทำหลังๆแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้ต้องเก็บเพชรไว้รอแบบประมูลไอเนี่ย ไอหิน reroll เนี่ยไอหิน magic มันคือ magic อะไรนะ magic jade ไว้ reroll นะเพราะว่าแบบบางวันน่ะมันหลุดมาทีละ2เม็ดอย่างเงี้ยผมก็ต้องประมูลนะบางทีเม็ดนึงเนี่ยประมาณเม็ดละหมื่นอย่างเงี้ยเราก็ต้องประมูลเม็ดละหมื่นอะไรประมาณนั้นนะอะแต่ว่าที่มันหลุดมาเนี่ยเพราะว่าบางคนเขายังไม่รู้เวลาในการประมูลด้วยซ้ำนะ <laughs> บางคนเขายังไม่รู้เวลาในการประมูลด้วยซ้ำนะไอ้บางคนที่รู้อ่ะมันก็ รอประมูลเก็บเกี่ยวช่วงนี้แหละแต่ว่าบางคนที่ยังไม่รู้เนี่ยก็นั่นแหละปล่อยตามเลยแต่ว่าผมเคยปล่อยให้หิน magic jade เนี่ยหลุดแบบไม่มีการประมูลเลยนะวันแรกที่การประมูลเข้าผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่า magic jade มันทำอะไรได้ในการประมูลโลกผมปล่อยให้มันหลุดไปเลยแบบ magic jade เม็ดแรกที่เข้ามาในเกมวันนั้นน่ะไม่มีคนประมูลเลยนะจนแบบจบกิจกรรมประมูลโลกเลยนั้นค่อนข้างเสียดายมากนะอ่ะโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับทางด้านของการอัปเดตกิจกรรมแล้วก็มาให้ดูกิจกรรมedit นะว่าเป็นยังไงนะอ่ะโอเค ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้ายเพจด้านขวาแล้วกันนะครับผมก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม